ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาแนะนำฮีโร่สำหรับผู้เล่นที่แบบยังไม่รู้ว่าจะมาเล่นอะไร
Don't stare too long or you'll hurt your eyes.
อยู่กับนักโมเกมมิ่ง เช่นเดิมครับ แนะนำฮีโร่ต่างๆที่เหมาะสำหรับแต่ละเลนครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะเล่นง่าย
<laughs>
แล้วก็อาจจะเล่นยาวๆได้เลยครับ ตัวตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นทางด้านของแทงก็ได้แทงก็แล้วกันครับอืมแทงที่ผมแนะนำเลยคือกรอกครับกรอกจะเป็นตัวที่มี damage แล้วก็มี
Welcome to Grock's Castle, tiny friend.
stun มี ซี ซี เยอะครับ เช่น skill ulti เขาเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าจะเปิดให้ดูครับ ดาวน์โหลดเสร็จโกนอีกทีเดียวเกียร์สิ่งนี้ มันจะมีการ skill สร้างกำแพง skill ทุบ แล้วก็มี damage ที่แรงจัดจ้านครับ เอาไปกอล์ฟก็ได้ roam ก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับที่ผมแนะนำสำหรับแท้งคืออลิสครับ เป็นตัวที่มี heal ดี heal ดีตีแรง แล้วก็แบบดูดเลือดได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดไม่เจอตัดเลือดนะ ก็คือ skill ของนางเนี่ยจะเป็น
My kiss. Will it grant immortality
คือ passive skill ของนางเนี่ยคือคนมันจะเกิดวงขึ้นมาคือใครที่อยู่ในวงอ่ะจะถูกดูดเลือดทั้งหมดเลยครับ
or death?
skill หนึ่งเป็นการวิ่งไปครับ วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็นั้นก็คือปล่อยไปเหมือนมาจ้าในเกม อาร์ วี เหมือน skill หนึ่งมาจ้า skill สองเป็นทำ damage รอบตัวแล้วก็ดูดเลือดมากยิ่งขึ้นครับ skill สามเป็นซีซีดูดแล้วก็ทุ่มครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับแทงคนที่อยากเล่นแนวออก tank tank แบบยังไงเดียทั้งแทงทั้ง เอ็ม เอ็ม หรือว่าเป็น carry ได้เนี่ย อีดิสอีดิสเนี่ยเหมาะเลยครับ นี่เลยครับ น้องคนนี้เหมาะมากเลย เป็นได้ทั้ง เอ็ม เอ็ม เป็นได้ทั้งแทง ครับ
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods!
skill ของนางคือการ แปลงร่างครับ ตอนแรกอ่ะนางจะเป็นแค่ เอ็ม เอ็ม ครับ skill ของนางจะมี ซี ซี มีตีระยะไกล มีตีชิ่งครับ พอแปลงร่างเป็นอันนั้นอ่ะ นางจะมีทุบ มี ซี ซี แล้วก็จะถึกขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ จาก เอ็ม เอ็ม อยู่ดีๆก็จะกลายเป็นขับหุ่นรบตัวเท่าควายเลย <laughs> ตัวเท่าควายหลวงเลยครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ สามตัวนี้เป็นแท้งที่ผมคิดว่าดีเหมาะสำหรับมือใหม่ ควรเล่นครับ อืม ต่อไปก็จะเป็นนักสู้ครับ นักสู้ตัวที่ผมมองว่าดีและเก่ง และไล่กระทืบผมก็จะมีกล็อกที่อธิบายไปแล้วหนึ่งตัว ที่ผมเกลียดที่สุดเวลาเจอกับมัน
Welcome.
แล้วก็ไอตัวชื่อนี่มิซิตาเนี่ย ผมเกลียดมันอาจจะต้องใช้ฝีมือเล่นสักนิดสักหน่อยนะมิซิตาเนี่ย แต่ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โหดเอาเรื่องเหมือนกัน อืม ต่อไปจะเป็นตัวด้านของนี่เลยครับ ก็จะเป็นมังกรที่ดูดเลือดโหด แล้วก็มีถึกมีอะไร ก็จะ เขาชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
Let them play the hero.
อวิโจน อวิจง
I will be the truth this world desperately needs.
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมังกรมีเกี่ยวเกี่ยวกับแปลงร่าง มีทั้งหมดสี่ skill มั้งเนี่ย แปลงร่าง อะไรต่างๆ ก็ลองเอาไปศึกษาหาดูครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นซีซี่ น้องโยโย่ของเรานั่นเอง ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ
Let's hear from the crowd. Make some noise for yours truly.
เอาแค่แบบ กระโดดตีๆไปเรื่อยๆ มีทั้งกระโดดข้าม มีทั้งซีซี มีทั้ง แบบยังไงนะ การสถานะตีรัวๆได้ คือตัวน้องมันเก่งครับ แล้วก็ซันครับ ลิงลพบุรี อีกตัวที่กวนประสาทมากเลยครับ เพราะว่ามันมี skill แยกร่าง คือ คนที่ไม่มี skill คนที่มี skill แบบล็อกเนี่ย มันจะช่วยกวนประสาทที่พวก skill ที่แบบว่า stun อะไรเงี้ย มันจะไป
So,
stun ตัว เงาของซันมากกว่าครับ
who's next?
ตัวต่อไปอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ แต่สำหรับผมอันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัวคืออากัสก็เล่นง่ายครับ อากัสเป็นตัวละครที่มีอมตะ คือมึงสามารถพุ่งเข้าไปในโบสถ์ชาวบ้านแล้วก็แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะจนมึงตายคาโบสถ์ได้อะ
Will fall prey to shadow.
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าอากัส ผมถึงให้อากัสมาเป็นตัวละครพิเศษที่ว่า ถ้าเกิดมึงเล่นเป็นก็เล่นเก่งเลย นั่นแหละครับ ต่อไปนักฆ่า นักฆ่าที่ผมแนะนำอ่าแป๊บนะ หาก่อน ไหนวะ อ่า อ่าแป๊บแป๊บแป๊บ หาแม่งก่อน มันอยู่ไหนวะ นี่ตากูเซ่อเอง นี่ปะจูลงนี่ปะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่จูลงอ่า มันอยู่ไหนวะ เอาเป็นว่ามันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่คล้ายเซเบอร์อ่ะ สามารถจับงัดได้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะ หาก่อน อ่า นักฆ่า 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 ตัวที่พอจะเล่นง่ายสำหรับสายนักฆ่า อ่า ใครนานี่ก็เล่นง่ายนะ สำหรับผมนะ อันเนี้ย ผมมองสำหรับผมนะ
My pleasure.
คือตัวมันมีทั้งวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ตีแบบรัวๆได้อะมันก็ดีแหละแต่ผมนะ ตัวนี้ก็ดีครับ ผมเคยเอาไปป่าบ่อยอยู่ เนี่ย เป็นนักยิงสายป่าที่โหดเลยนะครับ ถ้าเกิด เกิดขึ้นมาแล้วโหดมากๆเลยครับ
Sniper ready. Give me a target.
เพราะว่ามันมีทั้ง skill ล็อกเป้าแล้วก็อะไร ลิงแล้วก็เฟนนี มึงอย่าไปหาเล่นใช่นะ ลิงแล้วก็เฟนนีเนี่ย เซเบอร์นี่ก็เห็นเขาเล่นกันหลายคนก็บอกว่าเล่นง่ายนะ มันก็อาจจะเล่นง่ายจริงๆก็ได้ครับ ลองไปไปเล่นกันดู ผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับนักฆ่าครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นบ่อย นักยิง ข้ามเลยกัน นักเวทไม่ใช่นัก ไม่ใช่นักยิงนักเวท นักเวทเนี่ยก็จะมีได้ง่ายอยู่ไม่กี่ตัวครับ ถ้าที่ผมรู้ถ้าที่ผมหามานะ จะเป็นทางด้านของอลิสเลยครับ นักเวทอลิส นี่ก็เล่นง่ายเพราะตามที่ผมเคยบอกโดนดูดเลือดแบบอุบาทชาติชั่วมากเลย แล้วก็น้อง ช้างฉางเอ๋อนะครับ ฉางเอ๋อนี่ก็เล่นง่ายนะ มีทั้ง skill แบบแรงอุบาทชาติชั่ว แล้วก็เหมือนกาลีอ่ะ น้องเหมือนกาลีใน เออาวีอ่ะ นาน่านี่ก็เห็นคนเก็บไปเล่นบ่อยแล้วก็มันก็ดีนะ โหดด้วย แต่ส่วนใหญ่มันจะโดนอาการผมตบยับยับเลยครับ skill ของน้องคือเปลี่ยนคนให้กลายเป็นตุ๊กตาได้ ผมเกลียดตรงนี้แหละ ต่อไปนักยิงครับ นักยิงที่แนะนำแล้วก็แบบถ้าเกิดอยากจะเล่นนักยิงจริงอ่ะที่ช่วงในช่วงต้นเกมอ่ะ ถ้าเกิดอยากจะไปสายนักยิงเนี่ย ตัวนี้ครับ เบอร์จะได้ ไอพวกนักยิงที่ชอบบ่นว่าไม่มีแท้งมาเติมนี่เลยครับ อีดิทอีดิทครับ มึงไม่จำเป็นที่จะต้อง พึ่งแท้งครับ
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods!
เพราะ มึงเวลสี่มึงก็เป็นแท้ง ได้ครับ <laughs> นี่แหละครับ บอส map มึงไม่ต้องกลัวครับว่า damage ของมึงจะไม่แรงพอนางนางแรงมาก แล้วก็เกาะห้องน้ำคือขี้เหี้ยเลยแต่อยู่ในร่างนั้นน่ะคือแบบควายๆมากเลย แล้วก็ไลลาครับบอส map อีกหนึ่งตัวที่ได้แบบบอส map ของแท้เลยไลลา ถ้าเกิดปุ๊บนี่บอส
Ready, go!
map ของแท้เลยมันโคตรยิงโคตรแรงแล้วโคตรไกลอ่ะ แล้วก็นี่ครับเล่นง่ายสำหรับฉบับมือใหม่ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ยิงยิงยิงกดล็อกหัวยิงยิงยิง หายตัว dash ยิงยิงยิงซีซี
Sniper ready. Give me a target.
จบครับ คือ skill มันล็อกหัวได้ มิยะนี่ก็พอง่ายอยู่นะครับ แต่ก็เอาเอายากนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องรอแบบ คือ damage มึงจะ แรงตอนที่ว่ายังดีอ่ะ
I am the
มิยะเนี่ยก็จะเป็นสภาพแบบนั้นเลยครับ skill อะไรนี่ก็จะไม่ค่อยอธิบายนะ อันนี้ก็รอเกิดครับ แต่ถ้าเกิดเกิดแล้วก็ดีครับ ก็เป็นตัวละครที่ดีหนึ่งตัว ที่จะเอามาเล่นไว้อะไรได้ครับ คืออะไร
I am the sovereign of the abyss, the slayer of gods.
ออฟซิเดียออฟซิเดีย เป็นตัวละครที่ดีครับ ผมว่านะ แต่ผมยังไม่ซื้อเลย ผมไปลองเล่นในโหมดธรรมดามา ช่วงที่มันแจกให้เล่นฟรีอันนี้ก็เหมือนกันครับ เมลิ เมลิซ่าเนี่ย นางก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันครับเพราะ
Need some stitches?
skill ของนางมี barrier ที่ไว้กันคนอื่นเข้าห้ามเข้ามาใกล้
I can help.
แล้วมีชิ่ง มี buff ตัวเอง มีอะไร คือนางตีเร็วตีแรงด้วยครับ ต่อไป support ก็จะเป็นพวกแบบ อืม สาย sup นั่นแหละ นี่นะครับ ไคลาครับ ตัวนี้โคตรเกลียดเลย ผมไปลองดูวิธีเล่นมาละ การอยู่ในน้ำของนาง passive ไม่ใช่สิ passive ว่าอะไรไม่รู้ การอยู่ในน้ำของนาง ช่วยให้นางต่อยและ
My tail's been itching for a real fight.
ฮิวเลือดแบบมหาศาลมากเลย และนางสามารถทำซีซีได้แบบอุบาทชาติชั่วมาเลยโดยการจับคนอื่นทุ่มรัวๆ support ดีครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอฟเตดกับคนจูงหมาของเรานั่นเอง จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ดีมากๆเลยครับ
Hello, my friend.
เพราะว่า skill ของมันอะ heal ทุกคนครับ skill ulti อะ heal ทุกคน ใน team fight อะมันมีประโยชน์มากครับเอสเตดโอเค ต่อไปอีกและอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้เอาไป sup ได้อันก็คือ ผมเคยเล่นไปแล้วแง่นี่เลยพ่อสถาบันอากัส sup ใช่ครับ อากัส sup โคตรเดือด ไปดูได้ แทบจะถือว่าโหดที่สุดแล้วอากัส sup อะเพราะว่ามันจะไปเลนคลองใช่ไหมล่ะ ไปเลนคลองแล้วก็เกิดที่พวกเรามีเงินเยอะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮีโร่ต่างๆที่สามารถเอาไปเล่นได้ในแต่ละเลนแต่ละอะไร แต่ละจุดแต่ละ off ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สิบนาทีกว่าแล้วสิบนาทีหน่อยๆก็ก็ขอกราบลาไปก่อนนะเพียงเท่านี้ครับ